New Year New You by ProSlim and ChocoShape ปฏิบัติการเปลี่ยนเป็นคุณคนใหม่ที่มีสุขภาพดีรับปีใหม่ ภารกิจสุดท้ายของพวกเธอทั้ง 12 คน กับโปรแกรมการออกกำลังกาย ที่จะทำให้สลายไขมัน และกระชับรูปร่างอย่างเห็นผลจริง
เป็นไงออกกำลังกาย
อย่างโหด
ฟิต ฟิตเลยฟิตขึ้นอะไรอย่างงี้
สุดๆค่ะ
เห็นวันแรกวิ่งตามไงวันแรกวิ่งตามจะจัดออกกำลังกายทั้งคู่
ใช่ เพราะว่าวันสองวันแรกแบบจะเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เพราะว่าแบบว่าจะต้องมีการปรับตัวในเรื่องของการกินการออกกำลังกายอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อย่างการกินเราก็สนุก
ออกไม่พอ
ในการ ใช่ใช่เออใช่แบบหนุกหนานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ่ายรูปให้ดูด้วยนะว่าออกจริง หัวหน้าทีมแบบ โหดโหดร้ายมากไม่โหดบ้าปกติ
โหดมาก
ส่งกันทุกแบบว่าเช้ากลางวันเย็น
ไม่จริงไม่จริง ไม่จริงโม
แต่น่ารักค่ะน่ารักน่ารัก
ไม่จริง น่ารัก
ใช่หัวหน้าทีมเราน่ารักคอยแบบว่าใช่ใช่
ใจดีน่ารักมือเย็นเชียว
มันทำให้แบบร่างกายเราแบบรู้สึกแบบสบายไม่ต้องอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยเวลาเดินก็
อืม เนี่ย
ใช่แบบเหมือนประมาณว่าพุงอ่ะลดลงอะไรอย่างเงี้ยใช่เยี่ยมเยี่ยม
ดู พุงลดลง ใจล้วนๆ
ใจ
เนาะใจ
เนอะ
ล้วนๆเลยใช
ล้วนใช่ลด่เน้นๆค่ะเหมือนในสโลแกน
ไอ้ เก๋
คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ใช่ใช่
ใจล้วนๆลดเน้นๆ ดีกรีความสู้มากกว่าดีกรีน้ำหนัก Yes!
อันนี้นะครับก็คือ basic ง่ายๆ คือการวิ่งนะครับผมเป็นการ burn ที่ง่ายที่สุดที่ทุกคนควรจะรู้จักอยู่แล้ว แต่วันนี้ผมจะบอกทิปบางอย่างที่ทุกคนควรรู้เกี่ยวกับการวิ่งหนึ่งนะครับส้นเท้าคุณจะไม่
ส้น
ลงพื้นเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ
จะปลายเท้าเราจะวิ่งด้วยปลายเท้า
เอาความรู้ใหม่วิ่งด้วยปลายเท้า
ใช่ส้นจะไม่ลงเด็ดขาด
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อส้นลงแล้วเนี่ยหนึ่งมันจะทำลายหัวเข่าของคุณนะครับทำให้หัวเข่าคุณแย่
อ๋อ ค่ะ
สองเมื่อคุณได้วิ่งแต่ปลายเท้าเนี่ยมันจะเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อส่วนหลัง
ค่ะ
ส่วนข้างหน้าด้วย จะทำให้คุณได้ออกกำลังกายขาไปด้วย
ให้ขาเรียวใช่ไหมคะอ๋อ
ถูกต้องครับผม แต่คุณสังเกตว่ามันจะยากมาก ถ้าสมมุติคุณวิ่งแค่ปลายเท้า
ค่ะ
แต่ถ้าวิ่งลงอย่างเงี้ย มันรู้สึกง่ายกว่าเพราะฉะนั้นทำให้ยากเพื่อได้
ค่ะ
burn มากขึ้น และประเด็นที่2ครับเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
ซึ่งผมคาดว่าทุกคนอาจจะไม่รู้ตรงนี้ เพราะคนส่วนใหญ่จะคิดว่าการวิ่งเนี่ยวิ่ง 2-3 ชั่วโมงจะดีมาก รู้สึกว่า
ใช่คือวิ่งไปเรื่อยๆเอื่อย
ใช่วันนี้รู้สึกภูมิใจมาก เราได้วิ่ง 3 ชั่วโมงแล้วรู้สึกปลื้ม
ๆค่ะ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับ
จริงๆแล้วการวิ่งที่ดีต้องวิ่งแบบไหนถึงจะ burn ได้เยอะที่สุด
คุณต้องวิ่งให้เร็วที่สุด เพื่อทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงที่สุด เมื่อหัวใจของคุณเต้นแรงที่สุดนั่นแหละครับเป็นตัว
โอ้
burn ที่ทำให้คุณลดไขมันได้ดีที่สุดครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบการวิ่ง 2-3 ชั่วโมงเนี่ยไม่ดีเท่ากับคุณวิ่ง 10 นาที แต่วิ่งที่เร็วที่สุดครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะให้ทุกคนวิ่งจากจุดตรงนี้ไปถึงธงสุดท้ายนะครับ ให้เร็วที่สุดนะครับ
เอาเร็วที่สุดนะคะสาวๆ
เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ว่าคุณมีเวลาพักก็คือ
ค่ะ
คุณจะเดินกลับมาครับผม
เอาขาไปนี่ speed เต็มที่
นั่นคือช่วงที่พัก ใช่
แต่ขากลับเดินกลับมาก็ได้
ใช่ขากลับเดินกลับมาเพื่อจะพักแรงเพื่อจะกลับไปใหม่ เพื่อจะ speed รอบที่2ทำทั้งหมด 3 รอบนะครับ ทุกคนลองดูพร้อมไหมครับ
ค่ะ พร้อม
พร้อมไปเลยครับ
ทุกอย่าง มันอยู่ในกำมือเราอะถ้าเราจับมันไว้อะมันก็อยู่ในมือใช่ป่ะแต่ถ้าเราแบบปล่อยโอกาสนั้นไปอะแทนที่เราจะได้เปลี่ยนตัวเองเงี้ยโอกาสมันก็หล่นลอยไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบกวางอยากจะให้ทุกคนแบบถือโอกาสนั้นไว้อะมาสร้างกำลังใจให้กันนะคะ
ร่วมติดตามปฏิบัติการ New Year New You เลิศยกก๊วนมั่นยกแก๊งและร่วมเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดูดีมั่นใจ รับปีใหม่ไปพร้อมกับพวกเธอทั้ง 12 คน ได้ที่ Facebook ProSlim and ChocoShape และร่วมส่งแรงเชียร์ให้พวกเธอ เพื่อลุ้นรับของรางวัลกว่า 160 รางวัล
ขอคะแนนโหวตให้กับทีมกวางน้ำด้วยนะคะ เย้